สบายดีข้อยเปรมออแกนิค สบายดีข้อยเปรมออแกนิค สบายดีข้อยเปรมออแกนิค
สบายดีพวกข้าพเจ้าเปรมออแกนิกอยู่ที่ช่องมิสเตอร์เปรม Channel คือเก่าเด้อ
Okay. Yeah.
สำหรับมื้อนี้เนาะก็มีแขกชุดพิเศษที่จะมากินซีนดาดกับพวกเราเนาะเพราะว่าเพิ่นเล่นเกมเนาะเอออยู่ที่ทาง Facebook ของข้าพเจ้าเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นก็มาช้าหน่อยหนึ่งเนาะเออเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะเปรมออแกนิกกะขออนุญาตกินก่อนเด้อ อยากจะบอกว่าร้านนี้ข้าพเจ้ามาเป็นครั้งที่สามแล้วเนาะ รสชาติจะเป็นจั่งใด มาติดตามกันเบิ่งเนาะจะบอกว่าซี้นเป็นซี้นเนาะอยากจะบอกว่าชุดนี้ขอกินเป็นซี้นหมักเนาะ ซี้นงัวซี้นหมูโอ้ยหน้าตาพี่น้องเป็นตาอยากทั้งนั้น เว้ามาแล้วก็น้ำลายไหลปล่อยๆอยากจะบอกว่าร้านนี้ร้านของเพิ่นตั้งอยู่บ้านกลางเนาะทางไปมจคันผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะอยากจะมาลองชิมมาชิมได้เลยเนาะข้อยอยากจะบอกว่าร้านนี้ก็ถือว่าคนหลายหลายเนาะ ตอนที่ข้าพเจ้ามาเนี่ยคนนี่ยังบ่ทันมีซ้ำอืม มาท่าแขก วี ไอ พี เนาะเพิ่นก็นานมาข้าพเจ้าขอกินก่อนได้เว้าเรื่องกินนี่ห่วยท่าบ่ได้เด้เพราะว่ามันสิบูด <laughs> พิเศษจะบอกว่าแจ่วเพิ่นนี่เข้มข้นขนาดพี่น้องกินมาละนิดๆเนาะเออ เว้ามาแล้วก็เออขอจัดอีกจักคำก่อนซะหลังจากเวลาผ่านไปเว้าบ่สุดเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยนี่คือแขก วี ไอ พี ของข้าพเจ้าเนาะเพิ่นเป็นผู้โชคดีเล่นเกมของข้าพเจ้าเออมื้อนี้เพิ่นก็มาบ่ได้มาคนเดียวได เพิ่นกับฟ้าแฟนเพิ่นมานำเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าก็ย้อนวันเกิดให้แฟนเพิ่นพร้อมเนาะถือว่าเป็นแขก วี ไอ พี ก็ต้องจัดเป็นพิเศษแหน่จักหน่อย
Okay. Yeah.
เพิ่นก็เป็นนักกีฬาทีมชาติเทควันโดเนาะเออคนหล่อๆแน่ช่วงนี้เพิ่นลงฝึกงานเนาะหน้าตาก็สิดำๆนิดนึง ผ่านไปบ่พอเท่าใดนาทีเนาะก็กินกันเต็มที่พี่น้องเอ้ย บุฟเฟ่ต์คนละสี่สิบเก้าพันกีบพี่น้องเออ ฟังบ่ผิดเนาะ สี่สิบเก้าพันกีบเท่านั้นโอ้ยมื้อนี้ก็จัดเป็นพิเศษให้เพิ่น ข้าพเจ้าน่ะรู้อยู่แล้วว่าวันเกิดผู้สาวเพิ่นที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าจัดเป็นพิเศษให้เลยเด้อมิสเตอร์โจเพิ่นก็เป็นนักกีฬาเทควันโดนี่แหละเออฮักแพงกันมาเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็อยากบอกว่าสู้ๆเด้อน้องชายตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เรียนจบแล้วเพิ่นก็ลงฝึกงานเนาะอยากจะบอกว่าร้านนี้นะโอ้ยปลานี่เป็นตอนบักใหญ่นี่พี่น้อง <laughs> ตอนบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งปลานี่ก็ปลาน้ำคลองพี่น้องเอ้ย ก็จะบอกว่ากินนี่มันคุ้มพิเศษร้านนี้คนหลายหลายออกเขาออกเขาจะเข้าไปพุ่น <laughs> คนกับ ข้อยอยากเปิดเด้คันมีเงินค่ะอ่ะเพื่อเว้าบ่ให้เสียเวลาก็อยากเด้ทั้งเว้าทั้งกินไปพี่น้องเอ้ยเออเบิ่งโลดปลาในตอนบักใหญ่นึงอื้อหือ ปลาตัวคนคะแนนก็บ่สนดอกพี่น้องขอกินก่อน กินอิ่มไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งนะคนก็ต่อคิวกันบักหลายๆหนึ่งเนาะเออ สาวต้องบ่แปลกที่ข้าพเจ้าเรื่องฮ้านนี้เนาะอยากจะบอกว่ารสชาติก็แซ่บ กินก็เต็มที่เนาะ อยากจะบอกว่า สี่สิบเก้าพันกีบคุ้มค่าขนาดเนาะคันผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีเนาะที่จะมากินกับข้าพเจ้า อยากจะบอกว่าแค่กดติดตามช่อง มิสเตอร์ เปรม Channel เล่นเกมกับข้าพเจ้าแค่นั้นซื่อๆ ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปเนาะ มากินฟรีๆมากินบรรยากาศ มาลมมาเว้ามาทำความรู้จักกันเนาะ ฮักแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง มิสเตอร์ เปรม Channel เด้อเพื่อท่านจะบ่พลาดคลิปต่อๆไป จังได๋ก็อย่าเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบใจมิสเตอร์โจเนาะกับแฟนเพิ่นที่รับเกียรติมาเป็นแขกกินกับ มิสเตอร์ เปรม Channel เออ จังได๋ก็อย่าฝากติดตามช่อง มิสเตอร์ เปรม Channel แหน่เด้อ